ตอนนี้ผมกำลังอยู่หน้าโตโยต้า สาขาใหญ่ของ K Motor นะครับซอยสุขุมวิท 43 ครับทุกคนครับ น้อง Camry หรือน้องรี่นั่นเองครับโดนชนตูดนะครับผมแล้วก็ได้ส่งเข้ามาเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วครับเนี่ยครับสุขุมวิท 43 เนาะ วันนี้เรามารับรถครับ K Motor สาขาใหญ่นะครับผมว่า ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับผมนะสำหรับแบบว่าแบบ10 วันที่เอารถเข้ามาเนาะแต่ว่าต้องบอกว่าที่เนี่ยคือเขา ให้ซัพพลายเออร์ซ่อมนะครับผมนะให้ซัพพลายเออร์เปลี่ยนแต่อะไรทุกอย่างเขาก็การันตีหมดเลยนะครับเนาะการันตีเป็นของแท้ทั้งหมดเบิกศูนย์ทั้งหมดครับทุกคนเพราะว่า ถ้าอันนี้เป็น ทางด้านหลังศูนย์นะแต่ว่ามันมีตึกใหม่ตึกหนึ่งครับนะตรงซอยสุขุมวิท 43 ครับ แจ้งว่ารถเสร็จแล้วครับทุกคนเราเอาเข้าไปแล้วเนาะ ก็ดีจังเลย เร็วมากแล้วก็ประทับใจคือว่า เขามีรายงานหมดเลยนะว่าแบบตอนนี้เบิกประกันแล้ว รายงานแบบว่ารายงานติดตามผลนะตอนนี้เบิกประกันแล้วประกันอนุมัติแล้วรถกำลังซ่อมอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะ นี่ครับสวยงาม partner ข้าม ศูนย์ตึกใหม่เขาดีทีเดียวครับทุกคนครับ นะ เนี่ยครับ โอเคเดี๋ยวเรา เข้าไปติดต่อสำนักงานก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เนี่ยทุกคนครับผมเอาเข้าวันที่ 21 เดือน 8 นะวันนี้วันที่ 31 เดือน 8 ได้รับรถแล้วนะครับผมนะรถไปโดนชนตูดมาครับเปลี่ยนกันชนเปลี่ยนฝากระโปรงแล้วก็เปลี่ยนโครงด้วยทุกคน เนาะ นะครับ มาแล้วครับทุกคนนะครับน้องรี่ของเราครับทุกคนครับ นะ เขาล้างรถให้ด้วยนะครับนะ
รถคันนี้ของพี่เขาออกมาได้ปีนึงแล้ว
อ๋อ ครับ ล้างรถให้ด้วยนะครับ ปกติ เคยไปที่อื่นไม่ล้างให้
จะเป็นชิ้นส่วน
ก็คือชิ้นส่วนนี้เปลี่ยนทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้เปลี่ยนใช่
อ่าฮะ
มาดูแล้วก็ตอนถอดออกมามันก็จะมีตรงโครงที่หนูให้พี่ดูด้านใน
อ่าฮะ
ก็ในส่วนของตัว อันนี้ทำสีค่ะ
อ๋อนี่คือทำสี
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าบาดแผลมันเล็กน้อย
มันทำสีตรงเฉพาะตรงนี้ใช่ไหมหรือว่ามันเขาทำยังไงผมไม่แน่ใจ
อ่า เดี๋ยวหนู
แล้วก็เปลี่ยนโครงกันชนด้านในนะ โอเคอยู่ครับทุกคน โอเคครับผมได้ครับ โอเคเรียบร้อยครับผมว่าเรียบร้อยดีครับทุกคน ดีใจอะดีใจได้รถกลับมา โอเค
กดแล้ว
โอเคได้รับประสบการณ์ที่ดีนะครับผมนะพนักงาน โอเคมากเลยโหรถติดตัวดูดิ <laughs> ได้รับประสบการณ์ที่ดีมากเลยจากโตโยต้า K Motor สาขาสุขุมวิท 43 นี้นะครับสาขาใหญ่ครับทุกคนครับ นะ เขาซ่อมแค่10 วันเองนะครับแล้วก็ ที่เปลี่ยนก็คือว่ามีเปลี่ยนเขาเปลี่ยนนะเปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนโครงกันชนเปลี่ยนกันชนแล้วก็ทำสีฝากระโปรงครับทุกคนครับ เจ๋งมากเลยนะครับทุกคนครับนะก็เดี๋ยวเรา ลองขับเจ้า Camry คันนี้นะครับ รวยรวยรวยถูกใจครับศูนย์นี้ครับก็เลยจะมาแนะนำนะว่าโอเค มาศูนย์นี้ได้เลยครับแล้วก็อ๋อพนักงานน้องพนักงานอธิบายรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับทุกคนโอเคมากๆครับอ่ะไปละบ๊ายบายครับ